ตำนานเมือง เรื่องผีญี่ปุ่นสุดสยอง ฟังก่อนนอนหลอนจนไม่กล้าหลับ เรื่องผีไหนๆในโลกก็ไม่มีที่ไหนมีบรรยากาศ และความเย็นเยียบราวมีคนจ้องมองอยู่ข้างหลังได้เท่ากับเรื่องผีญี่ปุ่นอีกแล้ว เพราะตำนานเมืองของเขานั้นมันช่างมีความแปลกประหลาด และมีเงื่อนไขการปรากฏกายที่ค่อนข้างมากกว่าที่อื่น บางเรื่องต้องจำวิธีการตอบคำถามผีด้วยไม่งั้นตาย และต่อไปนี้ก็คือตำนานเมืองสยองขวัญที่โด่งดังที่สุดในญี่ปุ่น ชนิดที่ว่าแม้จะมาถึงยุคปัจจุบันที่การมาของอินเทอร์เน็ตนั้นเข้าถึงทุกคนแล้ว แต่ความหวาดกลัวลึกๆในจิตใจกลับไม่เคยจางหายไปตามกาลเวลา เทเคเทเค ตำนานผีครึ่งท่อน เทเคเทเค เป็นการจำลองเสียง ครืด ครืด คล้ายมีสิ่งของถูกลากไปมาเพียงแต่สิ่งของที่ว่านั้นคือ ร่างกายครึ่งบนของมนุษย์นั่นเอง เทเคเทเคนั้น เกิดจากหญิงสาวคนหนึ่งที่ถูกทำร้ายและข่มขืน เธอตัดสินใจกระโดดฆ่าตัวตายลงบนทางรถไฟ ร่างของเธอถูกรถไฟทับจนขาดครึ่งท่อน แต่ด้วยความหนาวเย็นของอากาศในตอนนั้นทำให้เธอไม่ตายในทันที และต้องทรมานอยู่อย่างนั้นจนกว่าจะขาดใจตาย กลายเป็นวิญญาณอาฆาตที่จะฆ่าทุกคนที่โชคร้ายไปเจอเธอเข้า โดยจะตัดร่างของเหยื่อเป็นสองท่อนและเอาร่างท่อนล่างไป ตำนานผีสาวปากฉีก ผีสาวปากฉีกเองก็เป็นอีกตำนานยอดฮิตของญี่ปุ่นช่วงที่เรื่องนี้ดังๆ นี่ถึงกับทำให้เด็กๆไม่กล้าออกจากบ้านคนเดียวกันไปพักใหญ่ๆเลย เรื่องเล่าของผีตนนี้ค่อนข้างสับสน และมีหลากหลายรูปแบบมาก แต่จะขอยกเอาอันที่คนรู้จักกันมากที่สุดมาเล่ากันครับ หญิงสาวคนหนึ่งที่ว่ากันว่าสวยมากๆ ถูกสามีของตนเองใช้ดาบตัดปากไปจนถึงไปหู เพราะคิดว่าเธอนั้นเป็นชู้กับชายอื่น คำพูดสุดท้ายที่เธอได้ยินคือคำพูดของสามีเธอที่ว่า ตอนนี้ใครจะคิดว่าเธอสวยบ้างล่ะ ด้วยความแค้นเธอจึงไม่สามารถไปเกิดใหม่ได้ และกลายเป็นวิญญาณอาฆาตในที่สุด เธอจะปรากฏกายโดยสวมผ้าปิดปากไว้ ใครเดินผ่านมาจะเข้าไปทักแล้วถามว่า ฉันสวยไหม ถ้าตอบกลับไปว่าสวยแล้วสาวปากฉีกจะถอดผ้าปิดปากออก แล้วถามอีกครั้งว่า แล้วแบบนี้ล่ะ ถ้าเหยื่อตกใจแล้วพยายามวิ่งหนีสาวปากฉีกจะวิ่งไล่และตัดให้ปากฉีกเหมือนเธอ หากตอบว่าไม่สวยเธอก็จะวิ่งไล่และเล่นงานแต่หากตอบว่า ก็ดูปกติดี ก็สวยดี สาวปากฉีกจะพอใจแล้วจากไปแต่โดยดี โทมิโนะ บทกวีแห่งความตาย โทมิโนะเป็นหนึ่งในตำนานเมืองเก่าแก่ของญี่ปุ่น เล่ากันว่ามันเป็นบทกวีที่หากอ่านออกเสียง หรือท่องออกมาดังๆ ก็จะเกิดการล้มป่วย อุบัติเหตุหรืออย่างร้ายสุดคือตายไปเลย บทกวีแห่งความตายนี้เล่าเรื่องของโทมิโนะที่ตายด้วยความโดดเดี่ยว คาชิมะ เรโกะ คาชิมะ เรโกะ นั้นน่าจะเป็นเรื่องเล่าที่เกิดจากการผสมตำนานเมืองสองเรื่องเข้าด้วยกันอีกที นั่นคือเรื่องเทเคเทเค และฮานาโกะซัง เพราะเธอถูกทำร้ายทิ้งให้ตายท่ามกลางความหนาวเหน็บ และถูกรถไฟทับจนร่างขาดครึ่ง แต่แทนที่จะร่อนเร่อยู่ใกล้ทางรถไฟ เธอกลับไปสิงอยู่ตามห้องน้ำสาธารณะแทน เธอจะถามคำถามคุณ และถ้าคุณตอบไม่ถูก เธอจะตัดร่างของคุณเป็นสองส่วน คำถามทั้งสามมีอยู่ว่า ขาของฉันอยู่ที่ไหน คำตอบคือ บนรางรถไฟเมชิน เธอจะถามต่อว่า ไปได้ยินมาจากไหน ให้ตอบว่า คาชิมะเรโกะบอกมา บางครั้งคำถามอาจจะเปลี่ยนไปในแต่ละพื้นที่เช่นมีเรื่องเล่าว่าเธอจะถามคุณว่า รู้ชื่อฉันไหม ในกรณีนี้ห้ามพูดชื่อเธอเด็ดขาดแต่ให้ตอบไปว่า ปีศาจหน้ากากแห่งความตาย คามาจากคาเมนแปลว่าหน้ากาก ชิมาจากชินินแปลว่าคนตาย และมะมาจากมาที่แปลว่าปีศาจ ตอบตามนี้แล้วคุณจะรอด สะพานฆ่าตัวตาย ยางิยาม่า สะพานยางิยาม่าเป็นสะพานข้ามแม่น้ำ เชื่อมระหว่างเขตไทฮาคุ และเขตอาโอบะเมืองเซนไดจังหวัดมิยากิ ที่แม้บนสะพานจะก่อกำแพงสูงถึง 2 เมตรซ้อนกัน 2 ชั้นก็ตาม ยังไม่สามารถหยุดผู้คนที่ตั้งใจจะมาฆ่าตัวตายที่นี่ได้ ทั้งที่สะพานนี้นับได้ว่าเป็นหนึ่งในสะพานที่มีรั้วกั้นสูงที่สุดในญี่ปุ่นด้วย เรื่องสยองที่เล่าต่อๆกันมา เกี่ยวกับสะพานแห่งนี้ก็คือ กลุ่มเพื่อนนักเรียนชั้นม.ปลาย ที่ชักชวนกันไปล่าท้าผีที่นี่ตอนแรกก็ไปกันทั้งหมด 5 คน ขับรถมอเตอร์ไซค์ไปด้วยกัน วนอยู่2รอบก็ไม่เจออะไรเลยตัดสินใจกลับบ้านรุ่งเช้าเพื่อนในกลุ่มหนึ่งคนกลับไม่ได้ไปโรงเรียน ผ่านไปอีกหลายวันก็ยังไม่เจอตัวจนทั้ง4คนที่เหลือตัดสินใจขับรถกลับไปดูที่สะพานยางิยาม่าอีกครั้ง โดยนำกล้องวิดีโอติดไปถ่ายด้วย เสร็จแล้วก็กลับมาเปิดดูกันที่บ้าน พบว่าตรงริมสะพานนั้นกลับเห็นวิญญาณคนมากมายยืนเต็มไปหมด ทั้งที่ตอนขับวนไม่เจออะไรเลย โดยเพื่อนของพวกเขาที่หายตัวไปก็เป็นหนึ่งในกลุ่มวิญญาณนั้นด้วย ผีเสื้อคลุมแดง อากามันโตะ ถ้าผมเป็นคนญี่ปุ่นล่ะก็นักคงปวดหัวกับเรื่องเข้าห้องน้ำสุดๆไปเลย เพราะตำนานเมืองเรื่องนี้เป็นผีหลอกในห้องน้ำอีกแล้ว โดยเป็นได้ทั้งห้องน้ำสาธารณะ หรือห้องน้ำโรงเรียนจะมีเสียงลึกลับถามเราว่าต้องการกระดาษสีแดงหรือกระดาษสีฟ้า ถ้าตอบว่ากระดาษสีแดง คุณจะถูกหั่นออกจากกันจนเสื้อผ้าของคุณถูกย้อมเป็นสีแดง ถ้าเลือกกระดาษสีฟ้า คุณจะถูกรัดคอจนผิวหนังของคุณเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงิน ดังนั้นทางรอดก็คือตอบไม่เอาทั้งสองอย่างนั่นเอง แต่ส่วนมากหลายคนมักตอบกระดาษสีใดสีหนึ่งเนื่องจากเป็นคำถามกระทันหันทำให้ หลายคนตอบอย่างไม่รู้ตัว ตัวที่มาของเสียงนั้นกล่าวกันว่าเป็นมนุษย์ที่อยู่ในเสื้อคลุมสีแดง ซึ่งไม่ทราบเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเพราะสวมหน้ากากมิดชิด แต่ตำนานที่เชื่อกันคือเป็นผู้หญิงสาวสวยที่กลายเป็นวิญญาณหลอน ฮิโตรคาคุเรนโบะตำนานเล่นซ่อนหาคนเดียว ใครกำลังเหงา เรามีวิธีเล่นซ่อนหาคนเดียวมาเล่าให้ฟังครับ นี่เป็นตำนานเมืองที่ค่อนข้างอันตราย เพราะของเดิมพันในเกมนี้มันคือ ชีวิตนั่นเอง โดยมีอุปกรณ์ในการเล่นเพียงตุ๊กตายัดนุ่น1ตัวข้าวสารและน้ำเกลือ1แก้วเท่านั้น วิธีการเล่น 1. ตัดท้องของตุ๊กตาแล้วเอานุ่นข้างในออก จากนั้นก็ใส่ข้าวสาร และตัดเล็บของคุณใส่ลงไปเย็บตุ๊กตาด้วยด้ายสีแดงแล้วก็พันตุ๊กตาด้วยด้ายที่เหลือ 2. เติมน้ำในอ่างอาบน้ำให้เต็ม 3. วางแก้วใส่น้ำเกลือไว้ในที่ที่คุณซ่อน ตั้งชื่อให้ตุ๊กตา 4. พอตี 3ให้เข้าไปในห้องน้ำหยิบตุ๊กตาขึ้นมาแล้วพูด เอ่ยชื่อคุณ จะเป็นคนหาก่อนนะ 5. วางตุ๊กตาไว้ในอ่าง หยิบมีดมาถือแล้วก็เดินไปรอบบ้าน ปิดไฟให้หมดแล้วก็เปิดทีวีช่องที่เป็นคลื่นคลื่นทิ้งไว้ สมัยนี้ยังหาได้อยู่ไหมนะ 6. ไปยังที่ที่จะซ่อนหลับตาแล้วนับ1ถึง10 7. กลับมาที่ห้องน้ำพูดว่าเจอแล้ว เอ่ยชื่อของตุ๊กตาแล้วก็เสียบตุ๊กตาด้วยมีดพูดว่า ตาเธอแล้ว เป็นแล้ว3 ครั้งแล้วก็วางมีดไว้ที่นั่นก่อนจะกลับไปซ่อน ว่ากันว่าตุ๊กตาจะออกมาตามหาคุณ โดยคุณจะได้ยินเสียงคลื่นทีวีเวลาตุ๊กตาเข้ามาใกล้ ได้กลิ่นเหม็น หรือว่าได้ยินเสียงอะไรบางอย่างเดินไปเดินมา แต่ถ้าทนไม่ไหว และอยากรีบจบเกม ให้อมน้ำเกลือไปพ่นใส่ตุ๊กตา ถ้ามันไม่อยู่ในห้องน้ำที่เดิม อันนี้ก็ต้องเดินตามหาเอง แล้วก็พูดว่า ฉันชนะแล้ว3 ครั้ง เป็นการบอกตุ๊กตาให้รู้ว่าจบเกมแล้วนะ ตัดด้ายแดงออกแล้วก็เอาตุ๊กตาไปเผาไฟ ทั้งหมดนี้ ถ้าคุณถูกพบก่อนจะจบเกมแล้วก็ คุณจะโดนอย่างที่ทำไว้ในข้อ 7 ครับ ว่ากันว่าเด็กส่วนมากพอได้ลองเล่นแล้วก็มักจะกลัวจนไม่กล้าจบเกมก่อนเสมอ มักจะหลบในที่ซ่อนจนกว่าจะเช้านั่นเอง